สวัสดีทุกท่านค่ะ ฉันคือแพทย์หญิงดอน รินรดา มีสุวรรณ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หัวข้อ ปัญหาสุขภาพ ต่อมลูกหมากในผู้ชายสูงวัย ผลกระทบจากพฤติกรรมในชีวิตประจำวันค่ะ หากคุณเป็นผู้ชายที่อายุเกิน หกสิบ ปี ฉันอยากให้คุณตั้งใจฟังให้ดี คุณเคยตื่นกลางดึกไม่ใช่แค่ครั้งเดียว แต่สอง สาม หรือสี่ครั้ง รู้สึกว่าต้องไปเข้าห้องน้ำอย่างเร่งด่วนหรือไม่ หรือบางทีคุณอาจยืนอยู่ที่โถสุขภัณฑ์ เป็นเวลานานแสนนาน รอให้น้ำปัสสาวะที่เคยพุ่งแรงกลับอ่อนและลังเล บางทีสิ่งที่น่าหงุดหงิดที่สุดคือความรู้สึกที่คุณได้รับเพียงไม่กี่นาทีหลังจากเสร็จสิ้น นั่นคือความรู้สึกที่ค้างคาว่ากระเพาะปัสสาวะไม่เคยว่างเปล่าอย่างสมบูรณ์สำหรับคนหลายรุ่น เราถูกบอกว่านี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการแก่ชรา เป็นเรื่องปกติที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่อเข้าสู่ช่วงสูงวัย แต่ถ้าหากนั่นไม่ใช่เรื่องจริงล่ะ ถ้าหากอาการเหล่านี้ไม่ใช่แค่สัญญาณของการแก่ชราที่สุ่มเกิดขึ้น แต่เป็นสัญญาณเตือนโดยตรงจากส่วนสำคัญของร่างกายคุณล่ะ อาการเหล่านี้เป็นสัญญาณว่ามีบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่ากำลังเกิดขึ้นภายในร่างกายของคุณ มันคือต่อมลูกหมากของคุณ และมันกำลังพยายามดึงความสนใจจากคุณอย่างยิ่งยวด ในฐานะนักวิจัยด้านสุขภาพต่อมลูกหมาก ฉันเห็นมาแล้วครั้งแล้วครั้งเล่า ปัญหาที่รบกวนผู้ชายจำนวนมาก ไม่ได้เกิดจากจำนวนเทียนบนเค้กวัน เกิดเสมอไป ในหลายกรณีไม่ใช่อายุของคุณที่เป็นสาเหตุของปัญหา มันคือพฤติกรรมประจำวันของคุณ สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องเงียบๆดูเหมือนไม่มีนัยสำคัญที่คุณทำทุกวัน โดยอาจจะไม่ได้คิดอะไรเลย ซึ่งทำให้ต่อมลูกหมากของคุณค่อยๆ มีขนาดใหญ่ขึ้น หนักขึ้น และจัดการได้ยากขึ้น แต่ก็มีข่าวดี คือ เมื่อคุณรู้ว่าพฤติกรรมเหล่านี้คืออะไร คุณก็สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ และเมื่อคุณทำเช่นนั้น คุณก็ให้โอกาสร่างกายของคุณในการฟื้นฟู ความสมดุลตามธรรมชาติ ลดแรงกดดัน และกลับมามีความสะดวกสบาย และการควบคุมที่คุณสมควรได้รับ ในวิดีโอนี้ ฉันจะพาคุณไปดูพฤติกรรมประจำวันสามอย่างที่แอบนำไปสู่การขยายตัวของต่อมลูกหมาก และที่สำคัญกว่านั้นคือ สิ่งที่คุณสามารถเริ่มต้นทำได้ตั้งแต่วันนี้ พฤติกรรมแรกที่ทำให้ต่อมลูกหมากของคุณขยายตัวอย่างเงียบๆ ตลอดเวลาคือสิ่งที่ง่ายเหลือเชื่อ เป็นสิ่งที่เกือบทุกคนผิดพลาด โดยเฉพาะเมื่อเราออกไปข้างนอก ยุ่งอยู่กับธุระ หรือแค่ไม่อยากใช้ห้องน้ำสาธารณะในประเทศไทย นั่นคือพฤติกรรมการกลั้นปัสสาวะไว้นานเกินไป ตอนนี้คุณอาจจะคิดว่าการรอสักครู่จนกว่าจะขับรถเสร็จสิ้น ดูหนังจบ หรือทำงานบ้านเสร็จไม่ใช่เรื่องใหญ่ ผิวเผินแล้วมันดูไม่เป็นอันตราย เป็นแค่เรื่องของความสะดวกสบาย แต่เมื่อสิ่งนี้กลายเป็นรูปแบบประจำวัน เมื่อคุณกลั้นปัสสาวะไว้นานๆ อย่างสม่ำเสมอก่อน ที่จะยอมให้ตัวเองขับปัสสาวะออก คุณกำลังสร้างสภาพแวดล้อมเหมือนหม้อความดันที่แกนกลางของร่างกาย และแรงกดดันนั้นไม่ได้อยู่แค่ในกระเพาะปัสสาวะ มันส่งผลกระทบโดยตรงต่อบริเวณต่อมลูกหมากทั้งหมด คุณต้องเห็นภาพว่าต่อมลูกหมากของคุณอยู่ที่ไหน เพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมสิ่งนี้ถึงเป็นอันตรายมาก มันเป็นต่อมเล็กๆที่นุ่มนวลตั้งอยู่ใต้กระเพาะปัสสาวะ โดยตรงที่ฐาน และมันทำสิ่งที่พิเศษมาก คือมันห่อหุ้มรอบท่อปัสสาวะ ซึ่งเป็นท่อที่นำปัสสาวะจากกระเพาะปัสสาวะออกผ่านน้องชาติ ลองนึกภาพต่อมลูกหมากเป็นเหมือนปลอกคอที่นุ่ม และยืดหยุ่นรอบทางเดินกระดูกสันหลัง เมื่อกระเพาะปัสสาวะของคุณว่างเปล่าหรือเต็มเพียงบางส่วน ทุกอย่างจะผ่อนคลาย แต่เมื่อกระเพาะปัสสาวะของคุณเต็มเกินไป ไม่ว่าจะเป็นการกลั้นไว้หลายชั่วโมง หรือเพียงแค่ความถี่ที่เพิ่มขึ้นตามอายุ มันไม่ได้ขยายตัวขึ้นไปด้านบนเท่านั้น แต่ยังขยายตัวลงมาด้านล่าง กดทับโดยตรงบนเนื้อเยื่อ ที่บอบบางของต่อมลูกหมาก ลองจินตนาการถึงการเอนน้ำหนักตัวทั้งหมดของคุณลงบนฟองน้ำที่นุ่ม และบอบบาง ชั่วขณะหนึ่งมันก็ปกติ แต่ถ้าคุณทำเช่นนั้นเป็นเวลาหลายชั่วโมงทุกวัน ปีแล้วปีเล่า ฟองน้ำนั้นจะถูกบีบอัด ระคายเคือง และเสียหาย นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับต่อมลูกหมากของคุณ ความดันซ้ำๆนี้ทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรัง ระดับต่ำ เนื้อเยื่อต่อมลูกหมาก ซึ่งควรจะนุ่มและยืดหยุ่น จะเกิดการระคายเคืองและตึงเครียด เพื่อตอบสนองต่อความเครียดที่คงที่นี้ เนื้อเยื่อจะเริ่มหนาขึ้นและบวม นี่คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่แพทย์ เรียกว่าภาวะต่อมลูกหมากโต หรือ บี พี เอช ซึ่งเป็นศัพท์ทางการแพทย์สำหรับต่อมลูกหมากโต เมื่อปลอกต่อมลูกหมากบวม มันก็จะเริ่มบีบท่อปัสสาวะที่วิ่งผ่านศูนย์กลางของมัน นี่คือสิ่งที่ทำให้เกิดปัสสาวะไหลอ่อนอย่างน่าหงุดหงิด และการล่าช้าที่น่ารำคาญก่อน ที่คุณจะสามารถเริ่มต้นปัสสาวะได้ ร่างกายของคุณพยายามที่จะขับปัสสาวะออก แต่ทางเดินถูกจำกัด นี่นำไปสู่ปัญหาที่ร้ายแรงยิ่งขึ้นคือ ภาวะอุดกั้น ทางออกของกระเพาะปัสสาวะ เนื่องจากทางเดินแคบลง กล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะของคุณ จึงต้องทำงานหนักขึ้นอย่างมากในการดันปัสสาวะออก เมื่อเวลาผ่านไป ความตึงเครียดอย่างต่อเนื่องนี้ จะทำให้กล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะอ่อนแอ คล้ายกับยางรัดที่ยืดเกินไป จนไม่สามารถหดตัวกลับได้ กระเพาะปัสสาวะที่อ่อนแอ จะไม่สามารถหดตัวได้แรง พอที่จะขับปัสสาวะออกทั้งหมด นี่คือเหตุผลที่คุณรู้สึกค้างคาว่ายังไม่ว่างเปล่าอย่างสมบูรณ์ และทำไมคุณถึงต้องไปเข้าห้องน้ำอีกครั้งในเวลาอันรวดเร็ว ปัสสาวะที่เหลือค้างอยู่หมายความว่ากระเพาะปัสสาวะของคุณจะเต็มความจุเร็วขึ้นมาก ทำให้เกิดอาการเร่งด่วน การเข้าห้องน้ำบ่อยครั้ง โดยเฉพาะกลางดึกเมื่อร่างกายของคุณพยายามพักผ่อน พฤติกรรมที่ดูไม่เป็นอันตรายเพียงอย่างเดียวนี้ สร้างวงจรหายนะ การกลั้นปัสสาวะทำให้เกิดแรงกดดัน แรงกดดันทำให้เกิดการขยายตัว การขยายตัวกีดขวางการไหล และการอุดกั้นทำให้กระเพาะปัสสาวะอ่อนแอ ซึ่งนำไปสู่ความต้องการปัสสาวะบ่อยขึ้น และแรงกดดันที่มากขึ้น โชคดีที่วิธีแก้ปัญหานั้นง่ายพอๆกับปัญหา นี่ไม่ใช่เรื่องของการฝึกกระเพาะปัสสาวะ หรือการออกกำลังกายที่ซับซ้อน แต่เป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กน้อยอย่างมีสติ เริ่มฟังสัญญาณแรกที่อ่อนโยนจากร่างกายของคุณ เมื่อคุณรู้สึกว่าต้องไปเข้าห้องน้ำก็ไปเถอะ อย่ารอจนกว่าความต้องการนั้นจะกลายเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ไม่สบายใจ การตอบสนองต่อสัญญาณแรกนั้น ช่วยลดแรงกดดันอย่างต่อเนื่อง และช่วยให้ระบบทางเดินปัสสาวะทั้งหมดของคุณอยู่ในจังหวะที่เป็นธรรมชาติ และมีสุขภาพดีขึ้น นี่อาจดูเหมือนเป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันสามารถยกน้ำหนักมหาศาลออกจากต่อมลูกหมากของคุณ ให้พื้นที่ที่จำเป็นในการส่งบลง เยียวยา และหดตัวกลับสู่ขนาดปกติ ทีนี้มาดูพฤติกรรมที่สอง และสิ่งนี้ทำให้ผู้ชายหลายคนประหลาดใจ เพราะในแวบแรกมันดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องกับสุขภาพทางเดินปัสสาวะเลย นั่นคือพฤติกรรมการละเลยอาการท้องผูก เมื่อลำไส้ของคุณเต็มไปด้วยอุจจาระที่อัดแน่น โดยเฉพาะจากอาหารที่ขาดใยอาหารและน้ำ แรงกดดันนั้นจะดันโดยตรงไปที่ด้านหลังของต่อมลูกหมาก เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้อย่างแท้จริง คุณต้องนึกภาพกายวิภาคของบริเวณอุ้งเชิงกรานของคุณ ทวารหนัก ซึ่งเป็นส่วนสุดท้ายของลำไส้ใหญ่ของคุณ ตั้งอยู่ด้านหลังต่อมลูกหมากโดยตรง พวกมันเป็นเพื่อนบ้านกัน แยกจากกันด้วยผนังเนื้อเยื่อบางๆเท่านั้น เมื่อลำไส้ของคุณว่างเปล่า และเคลื่อนไหวอย่างสม่ำเสมอ ก็ไม่มีปัญหา แต่เมื่อคุณท้องผูก ทวารหนักของคุณจะเต็มไปด้วยของเสียที่แข็งและอัดแน่น นี่ไม่ใช่แรงกดดันชั่วคราวเหมือนกระเพาะปัสสาวะที่เต็ม แต่เป็นแรงทางกายภาพที่คงที่และไม่หยุดหย่อน ลองนึกภาพเหมือนมีอิฐวางอยู่ถาวรกับฟองน้ำนุ่มๆที่เราพูดถึงตลอดทั้งวัน ทุกวันมันทำให้เนื้อเยื่อตึงเครียด มันจำกัดการไหลเวียน มันทำให้เส้นประสาทระคายเคือง และมันสร้างการอักเสบระดับต่ำที่ไม่เพียง แต่อยู่ในลำไส้ใหญ่เท่านั้น แต่ยังแพร่กระจายไปยังโครงสร้างโดยรอบ รวมถึงต่อมลูกหมากด้วย และนี่คือประเด็นสำคัญ เมื่อเวลาผ่านไป การอักเสบเรื้อรังนั้นเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักของภาวะต่อมลูกหมากโต หรือที่ผู้ชายส่วนใหญ่รู้จักกันในชื่อต่อมลูกหมากโต แต่มันไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น อาการท้องผูกยังทำให้เคมีภายในร่างกายของคุณปั่นป่วน เมื่ออุจจาระอยู่ในร่างกายเป็นเวลานานเกินไป มันจะทำให้แบคทีเรียในลำไส้เสียสมดุล ซึ่งเป็นระบบนิเวศที่ละเอียดอ่อนภายในระบบย่อยอาหารของคุณ เมื่อความสมดุลนั้นเสียไป มันจะสร้างการอักเสบทั่วร่างกาย ซึ่งส่งผลกระทบต่อทุกสิ่งตั้งแต่ระบบภูมิคุ้มกันไป จนถึงต่อมลูกหมากของคุณ อาหารสมัยใหม่ โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุ มักมีส่วนทำให้เกิดสิ่งนี้ โดยที่เราไม่รู้ตัว มันมักจะประกอบด้วยคาร์โบไฮเดรต เชิงแปรรูปสูง ใยอาหารต่ำ และมักจะเต็มไปด้วยอาหารแปรรูป ชีส เนื้อแดง และน้ำไม่เพียงพอ การเลือกเหล่านี้ทำให้การย่อยอาหารช้าลง ทำให้อุจจาระแห้ง และทำให้ลำไส้อุดตัน บางครั้งคุณอาจไม่สังเกตเห็นในทันที สิ่งที่เริ่มต้นจากการเคลื่อนไหวที่เฉื่อยชาเป็นครั้งคราวกลับกลายเป็นวงจรอุบาท อาการท้องผูกทำให้เกิดแรงกดดัน แรงกดดันนั้นทำให้ต่อมลูกหมากอักเสบ การอักเสบทำให้การบวมแย่ลง และการบวมทำให้อาการทางเดินปัสสาวะของคุณแย่ลง ดังนั้น หากคุณไม่ได้ไปเข้าห้องน้ำอย่างสม่ำเสมอ หรือหากอุจจาระของคุณแข็ง แห้ง หรือทำให้คุณต้องเบ่ง ต่อมลูกหมากของคุณอาจกำลังรับผลกระทบจากความไม่สมดุลภายในนั้น โชคดีที่วิธีแก้อยู่ในมือคุณ และไม่จำเป็นต้องใช้มาตรการที่รุนแรง คุณสามารถเริ่มเพิ่มใยอาหารอย่างอ่อนโยนผ่านแหล่ง ธรรมชาติที่ช่วยบรรเทา ลองเพิ่มผักที่ปรุงสุก ผลไม้ เช่น ลูกพรุนหรือลูกแพร ธัญพืชไม่ขัดสี เช่น ข้าวโอ๊ต และเครื่องช่วยย่อยอาหารง่ายๆ เช่น เมล็ดเจีย หรือเมล็ดแฟลกซ์บดลงในอาหารของคุณ อาหารเหล่านี้ไม่เพียง แต่ทำให้อุจจาระของคุณนุ่มขึ้น และปรับปรุงเวลาในการเคลื่อนที่ของลำไส้เท่านั้น แต่ยังช่วยลดแรงกดดันภายในต่อมลูกหมากของคุณจากภายในสู่ภายนอก เมื่อลำไส้ของคุณเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระและสมบูรณ์ ต่อมลูกหมากของคุณก็จะได้ผ่อนคลายในที่สุด มันเหมือนกับการเคลียร์ทางเดินที่แออัด ทุกอย่างจะไหลเวียนได้ดีขึ้นเมื่อทางเปิดโล่ง ทีนี้มาพูดถึงพฤติกรรมที่สาม ซึ่งเป็นเรื่องที่พบได้บ่อยอย่างไม่น่าเชื่อ โดยเฉพาะในวัยเกษียณที่กิจวัตรช้าลง และความสะดวกสบาย มีความสำคัญมากกว่ากิจกรรม และพฤติกรรมนั้น คือการนั่งเป็นเวลานาน โดยไม่หยุดพัก ไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนหน้าโทรทัศน์ นั่งทำงานกับถ้วยชา เลื่อนดูโทรศัพท์ หรืออ่านหนังสือดีๆ ในเก้าอี้ตัวโปรด ชั่วโมงต่างๆ ก็สามารถผ่านไปได้อย่างรวดเร็ว และก่อนที่คุณจะรู้ตัว ร่างกายของคุณก็ไม่ได้เคลื่อนไหวมานานเกินไปแล้ว สิ่งที่ภายนอกรู้สึกผ่อนคลาย แท้จริงแล้วอาจกลายเป็นความเมื่อยล้าภายในได้ คุณจะเห็นว่าบริเวณอุ้งเชิงกรานที่กระเพาะปัสสาวะลำไส้ใหญ่ และต่อมลูกหมากทั้งหมดอยู่ใกล้กัน ถูกสร้างมาเพื่อการเคลื่อนไหวที่ละเอียดอ่อน และต่อเนื่อง มันเจริญเติบโตได้ดีด้วยการไหลเวียนเลือด มันต้องการเลือดไหลเวียน และการเคลื่อนไหวที่อ่อนโยน เพื่อรักษาการนำสารอาหารเข้ามา และการกำจัดของเสียออกไป แต่เมื่อคุณนั่งเป็นเวลานานโดยไม่เคลื่อนไหว ส่วนล่างของร่างกายก็จะนิ่ง การนั่งเพียงอย่างเดียวจะสร้างแรงกดดันทางกายภาพ โดยตรงต่อพื้นอุ้งเชิงกราน บีบอัดเครือข่ายหลอดเลือดที่ละเอียดอ่อนที่หล่อเลี้ยงต่อมลูกหมาก ผลก็คือการไหลเวียนโลหิตช้าลง ออกซิเจนและสารอาหารที่สำคัญหยุดไหลเวียนอย่างอิสระไปยังเนื้อเยื่อต่อมลูกหมาก ในขณะเดียวกัน การระบายน้ำเหลือง ซึ่งเป็นระบบกำจัดของเสียตามธรรมชาติของร่างกาย ก็จะอ่อนแอ ซึ่งหมายความว่าร่างกายของคุณมีประสิทธิภาพน้อยลง ในการกำจัดสารพิษและผลิตภัณฑ์พลอย ได้จากการอักเสบที่สะสมตามธรรมชาติในเซลล์ของคุณ และผลิตภัณฑ์พลอยได้เหล่านั้นเริ่มสะสมที่ไหน ในบริเวณที่ต่อมลูกหมากของคุณอยู่ ต่อมลูกหมากเป็นต่อมที่อ่อนนุ่มและบอบบาง มันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อรองรับความเมื่อยล้าอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับเนื้อเยื่อที่มีชีวิตอื่นๆ มันต้องการการไหลเวียนของเลือดที่ดี เพื่อรักษาสุขภาพ เมื่อการไหลเวียนถูกจำกัดเป็นเวลาหลายชั่วโมงทุกวัน ต่อมลูกหมากอาจเกิดการอักเสบบวม และระคายเคือง เมื่อเวลาผ่านไป สิ่งนี้จะนำไปสู่การเจริญเติบโตที่ช้าและเงียบ ซึ่งนำไปสู่ต่อมลูกหมากโต ผู้ชายที่นั่งเป็นเวลานานทุกวัน โดยไม่รวมการเคลื่อนไหว มีแนวโน้มที่จะพัฒนาความตึงเครียดในอุ้งเชิงกราน การอักเสบเรื้อรังระดับต่ำ และในที่สุดก็เกิดภาวะต่อมลูกหมากโต และมักเกิดขึ้นโดยไม่มีอาการที่ชัดเจนจนกว่าความไม่สบาย อาการเร่งด่วน หรือการนอนหลับที่ถูกรบกวน จะปรากฏขึ้นในอีกหลายเดือน หรือหลายปีต่อมา นี่คือเหตุผลที่ฉันแนะนำสิ่งที่ฉันเรียกว่า ของว่างแห่งการเคลื่อนไหว ตลอดทั้งวัน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่การวิ่งมาราธอน หรือแม้แต่การออกกำลังกายที่ทำให้เหงื่อออก สิ่งเหล่านี้เป็นการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ที่เรียบง่ายของการเคลื่อนไหวที่อ่อนโยน ออกแบบมาเพื่อทำสิ่งเดียว คือกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตของคุณ และเตือนบริเวณอุ้งเชิงกรานของคุณ ว่ามันยังมีชีวิตอยู่ และจำเป็น คุณไม่จำเป็นต้องไปวิ่งจ็อกกิ้ง คุณไม่จำเป็นต้องยกน้ำหนัก แม้แต่สิ่งเล็กน้อยอย่างการยืนขึ้นทุก ส สามสิบถึงสี่สิบ นาทีเดินข้ามห้อง หายใจลึกๆ สองสาม ครั้งขณะแกว่งขาเบาๆ หรือยืดหลังส่วนล่าง ก็สามารถนำชีวิตกลับคืนสู่ส่วนนั้นของร่างกายได้ ลองคิดถึงต่อมลูกหมากของคุณเหมือน ฟองน้ำอีกครั้ง หากไม่เคยถูกบีบ ไม่เคยถูกเคลื่อนย้าย มันก็จะเริ่มแข็งตัวและสะสมของเสียเก่าๆที่นิ่งอยู่ แต่เมื่อคุณเคลื่อนไหว แม้เพียงเล็กน้อย คุณก็จะช่วยให้ฟองน้ำนั้นนุ่ม สดชื่น และได้รับสารอาหารอย่างดี การเคลื่อนไหวไม่ได้เป็นเพียงการรักษารูปร่างเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวกับการรักษา ส่วนแกนกลางของร่างกายให้มีชีวิตชีวา มีพลัง และตอบสนอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งส่วนที่ซ่อนอยู่ ซึ่งคุณมองไม่เห็น แต่เงียบเย็บก็กำหนดความสะดวกสบาย พลังงาน และคุณภาพชีวิตของคุณ แม้การเคลื่อนไหวเพียงไม่กี่นาที อย่างมีสติทุกชั่วโมง ก็สามารถช่วยให้ต่อมลูกหมากของคุณ มีสุขภาพดีขึ้นไปอีกหลายปี อันที่จริง ความเมื่อยล้าและการไหลเวียนโลหิตที่ไม่ดีในบริเวณอุ้งเชิง กรานนี้ยังเป็นสาเหตุหลักประการหนึ่งที่ทำให้ประสิทธิภาพในห้องนอนลดลงอีกด้วย ผู้ชายหลายคนสันนิษฐานว่า ปัญหาในการแข็งตัวของอวัยวะเพศที่แข็งแรง และกระปรี้กระเปร่า เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการแก่ชรา แต่การวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่เพิ่มขึ้นชี้ให้เห็นว่า ความเมื่อยล้าภายในนี้เป็นสาเหตุหลัก เมื่อเลือดไม่สามารถไหลเวียนได้อย่างอิสระ ประสิทธิภาพก็จะลดลงตามธรรมชาติ แต่ถ้าคุณสามารถย้อนกลับสิ่งนี้ได้ล่ะ มีวิดีโอที่เปิดหูเปิดตาอีกหนึ่ง วิดีโอที่คุณต้องดู มันเผยให้เห็นการเยียวยาที่บ้านแบบธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เรียบง่ายอย่างน่าประหลาดใจ ซึ่งใช้เวลาเพียง เจ็ด วินาทีต่อวัน แต่ได้รับการออกแบบมาเพื่อจัดการกับสาเหตุหลักของปัญหาประสิทธิภาพของผู้ชาย โดยตรงหากต้องการรับชมตอนนี้ เพียงเปิดกล้องบนโทรศัพท์ของคุณแล้วชี้ไป ที่รหัส คิว อาร์ ที่คุณเห็นบนหน้าจอ มันจะนำคุณไปยังวิดีโอนั้น โดยตรง หากคุณกำลังรับชมบนโทรศัพท์ คุณสามารถคลิกลิงก์ที่ฉันปักหมุดไว้ด้านบนสุดของส่วนความคิดเห็นด้านล่างได้เช่นกัน อย่าพลาดสิ่งนี้ ตอนนี้คุณก็รู้แล้ว พฤติกรรมประจำวันที่เงียบยีบ สามอย่างที่ค่อยๆนำไปสู่ต่อมลูกหมากโต คือการกลั้นปัสสาวะไว้นานเกินไป การละเลย การรับใยอาหาร และการปล่อยให้เกิดอาการท้องผูก รวมถึงการนั่งเป็นเวลานาน โดยไม่เคลื่อนไหว สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ที่เปลี่ยนแปลงชีวิต แต่เป็นสิ่งที่ทำให้พวกมันอันตรายมาก พวกมันแอบเข้ามา โดยไม่มีเสียงดังมากนัก และตลอดหลายปีที่ผ่านมา พวกมันสร้างโลกของความไม่สบายใจ ความเร่งด่วน และความหงุดหงิด แต่พลังของทั้งหมดนี้คือทุกพฤติกรรมเหล่านี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้ อย่างอ่อนโยน ค่อยๆ และด้วยความเอาใจใส่ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตทั้งหมดของคุณ หรือเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด คุณเพียงแค่ต้องตระหนักถึงว่าทางเลือกในแต่ละวันของคุณ ส่งผลต่อต่อม ลูกหมากของคุณอย่างไร ฉันเคยเห็นผู้ชายในวัย หกสิบ เจ็ดสิบ และแม้กระทั่ง แปดสิบ ปี ปรับปรุงอาการของพวกเขาอย่างมาก ลดการเข้าห้องน้ำกลางดึก กลับมามีปัสสาวะที่ไหลแรงขึ้น และรู้สึกสบายตัวมากขึ้นในร่างกายของตนเอง เพียงแค่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหลักเหล่านี้ ดังนั้น หากคุณรู้สึกหงุดหงิด ไม่สบายตัว หรือแม้แต่กลัวเล็กน้อยกับสิ่งที่เกิดขึ้นข้างล่างนั้น หายใจเข้าลึกๆ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว และคุณก็ไม่ได้ไร้พลัง ต่อมลูกหมากของคุณไม่จำเป็นต้องควบคุมชีวิตของคุณ คุณสามารถดูแลมันได้เหมือนที่มันพยายามดูแล คุณ หากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ โปรดสมัครสมาชิกและแชร์ให้เพื่อน บางครั้งการเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลังที่สุดก็มาจากความรู้เพียงเล็กน้อย ขอบคุณที่รับชม และจำไว้ว่า สุขภาพของคุณไม่ได้อยู่ข้างหลังคุณ มันอยู่ในมือคุณ และสิ่งที่ดีที่สุดยังคงอยู่